อะไรนะที่อัสสชิ
อะไรเงี้ยไปเจอสารีบุตร
เออ
มันต้องย้อนไปก่อนต้องย้อนไปเรื่องที่ถ้าจะเล่าเราต้องย้อนไปเรื่องที่อาจารย์บอกว่าที่มันแบบกระทบกันอย่างเงี้ย
ตอนที่มันมีภาษาใช่ไหมสัญญาณจะทำงานใช่ไหมกระทบปั๊บเนี่ย
อ่า อ่า เออ
ช่องว่างในที่เดียวแก้ตอนที่มันจะแหมะกันเข้ามากระทบกันใช่ไหมเพราะตรงนี้มันเร็ว
อ่า
พอไปกระทบปั๊บเนี่ยในขณะที่มันนิดเดียวอ่ะคือมันย่อมาหมดแล้วใช่ไหมเพราะตอนแรกมันไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ ใช่
มันย่อขึ้นมาปั๊บเนี่ยภาษาเนี่ยปั๊บเดียวเนี่ยมันจะเกิดสัญญามันจะเข้ามากระทบเป็นสัญญาใช่ไหมกระบวนการจำได้หมายดูมันจะเกิดและไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องว่างใช่ไหมอวิชชามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า ใช่
พุทธเจ้าชี้ตรงนั้นตรงเดียว
พอมันปฏิสนธิกันตรงนั้นปุ๊บมันตัวตนมันเกิดตรงนั้น
ใช่
ที่อาจารย์บอกอ่ะ
นั่นแหละการเกิดขึ้นของสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเพราะอวิชชามันบังอยู่เราไม่เห็นไง
อืม
ในขณะที่มันเกิดไม่เห็นการเกิดไง แล้วถ้าใครปัญญาเสียบตรงนั้นมันก็สว่างเลยใช่ไหมล่ะผมนึงบอกว่าผมนี่เวลาผมสอนคนผมถึง เฮ้ยผมเอาตรงนี้ตรงเดียวใครจะทันไม่ทันก็ผมดึงอยู่อย่างเงี้ย
เออ ใช่
ผมถึงต้องใช้กำลังไงแม่มันสืบต่อไปนานไง เพราะว่าเป็นภาษาเกิดบางทีมันหลงไปสักพักหนึ่งใช่ไหม
อืม
มันก็ถอยสุดอยู่ที่เป็นเห็นได้ไง
ใช่
ที่ผมบอกว่าเนี่ยมึงคิดเองเองพูดเองนั่นนะหลงเองอ่ะเพราะตรงเนี้ยภาษามันเร็ว
เออ
เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีช่องว่างหรอก
คือคนอ่ะเราตำรามันปรุงแต่งแต่มันไม่เข้าใจเพราะว่ามันเข้าใจไม่ได้มันไม่มีคนชี้ตรงนี้มันเลยแบบพออาจารย์ชี้บอกสารีบุตรอาจารย์ชี้บอกว่ากูบอกอะไรมึงไม่ได้แต่ตถาคตบอกกูแบบนี้
อืม อืม ใช่ เออ เออ
ก็ทำได้เกิดแต่เหตุมันก็ดับแม่ตรงนั้นแหละแต่มันปุ้งไอ้นั่นก็ปุ้งแบบเอาสว่างเลยแต่มันเสือกเข้าใจอะไรของมันก็ไม่รู้
เออ เออ ใช่
แล้วมันก็เลย
คือมันเห็นน่ะมันเห็นมันก็เกิดปัญญามันเสียบเข้าไปอ่ะมันก็รู้ของมันเลยมันก็
เออ แต่ มันยังนะแต่มันยัง
อืม ฮะ
นะมันปึ้งแต่มันยัง
เออ มันต้องไปหาพระเจ้าอีก
มันต้อง มันต้องไปหาเขาได้
พระเจ้าเคลียร์เออ
เออก็ที่ไปสอนน้ามันอ่ะ
เออ
เออ
นั่นแหละ
มันยังไงเพราะว่ามันแบบแค่ปุ้งเฉยๆอ่ะ
เออมันยังต้องรันไปอีกใช่ไหมล่ะต้องเห็นการเกิดทุกขณะ
ใช่มันเหมือน มันถ้าพูดง่ายๆมันเปรียบเทียบคล้ายๆเซนอ่ะมันปุ้งแต่มันยังโง่โง่ยังโง่
ใช่ใช่ มันจะต้องเห็นการเกิดขึ้นตลอดใช่ไหมจนเป็นพระศรีจะอ๋อมันก็ไม่หลงก็ไปเกิดอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่ เออมันต้องตลอดอ่ะ
เออ
ตลอดคือไม่ประมาทจนตายอ่ะ
เออ เออจนแบบว่า
มันรอบ
ที่ว่ารอบของปัญญาจนเป็นอาสาวะขยญาณจนเป็นญาณที่แข็งแกร่งอ่ะ
เออ
การกำเนิดของพุทธะเกิดขึ้นแล้วเป็นมันเห็นมันไม่หลงก็ไปเกิดอ่ะมันเห็นการเกิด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 อยู่เงี้ย
เออมันไม่เกิด คือมันเกิดไม่ได้ด้วยอ่ะเพราะมันเกิดวนกันอยู่เงี้ยมัน
เออ ใช่ เนี่ยแหละที่พุทธเจ้าบอกว่ามันจบกันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้มึงตายแล้วไปเข้านิพพานมึงพอแล้วมึงไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรสอนกันอีก
เออ มัน ไอ้คำเนี้ย
อืม
ตอนที่กมลเคยพูดอะแต่มันไม่ใช่
อืม อืม
มันบอกว่าโอ้ยมันไม่ได้ต้องไม่ประมาทอะไรหรอกไอ้นั่นมึงประมาทแต่มึง
อืม ใช่
มันไม่ได้พูดแบบอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย
เออ
มันคือแบบแม่งมึงประมาท
เออ
มันนิดเดียวประมาท
มึงประมาทเพราะว่ามึงยึดมั่นถือมั่นในตรงนั้นไงในความรู้มึงไง
เออ
จริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ยการเกิดขึ้นชนิดเนี่ย พระพุทธเจ้าถึงผมถึงใช้พลังเยอะไงเวลาไปช่วยคนน่ะ คือจะล่อให้คนให้เห็นการเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเห็นทันไม่ทันอีกเรื่องนึงตามอาจารย์ให้ถึงที่สุด
คืออาจารย์ต้องทันมันเพราะอาจารย์ต้องตีวงตีวงเหมือนที่อาจารย์บอกพอตีไปนี่มาหาแม่งดุ้งไปทางนู้นแม่งกูต้องแม่งมาทางนี้อ่า
ใช่ เออ เออ กูก็ต้องตีวงล้อมันเลยใช้พลังเยอะไงคือ
แม่งชักกันไปชักกันมา
นั่นแหละไอ้ตรงเนี้ย เพราะว่าผมรู้ว่าจุดอวิชชามันเกิดตรงไหนใช่ไหมล่ะสัตว์ตัวตนเป็นบุคคลเราขอมันเกิดตรงไหนอะแล้วคนมันเห็นไม่ได้ตรงเนี้ยมันเร็วอะเพราะที่พระเจ้าว่าสัตตนามันเกิดในขณะที่ช่องว่างในที่แคบใช่ไหม ที่เขาไปสุญญตาเนี่ยหลงกันหมดแหละไปบอกว่าสุญญตามันว่างก่อนนี่หลงกันหมดใช่ไหมล่ะคือมันมีผัสสะอยู่แล้วตลอดที่มีทำได้เกิดแต่เหตุอ่ะมันมีเหตุปัจจัยคือผัสสะนั่นแหละ
ใช่มันต้องมีเหตุมันไม่มีเหตุมันไม่มีหรอก
มันจะไม่มีการเกิดใช่ไหมล่ะ
ใช่มันไม่มี
ไม่มีการปฏิสนธิแต่มันเป็นไปไม่ได้ไง
มันไม่ เออใช่
มนุษย์มันมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจอยู่มันมีเหตุอยู่ตลอดเวลา
ยังไม่ตายอ่ะ
ผัสสะมันมีอยู่ตลอดเวลาแล้วคนไม่เคยเห็นการเกิดอ่ะแล้วเวลามันจะเกิดมันไม่เห็นช่องว่างเนี่ยที่มันอวิชชามันเพราะตอนแรกมันยังไม่มีใช่ไหมล่ะพอปุ๊บกระทบผัสสะเนี่ยมันไม่เห็นการเกิดขึ้น
ต่อให้มึงบอกว่าสุญญตาบ้าบอกเอามึงจำแล้วเพราะมึงโง่เข้าไปแล้ว
ใช่มึงไปปฏิสนธิเป็นตัวเป็นตนเป็นอวิชชาแล้ว
แม่ง แล้วมึงก็ยึดอันนั้นอ่ะมึงจะไปยึดทำส้นตีนเลย
ใช่มันเป็นอวิชชาแล้วตรงนั้นมึงไม่เห็นการเกิดขึ้นน่ะ มึงไปเห็นแต่สภาพธรรมใช่ไหมแต่มึงไม่เห็นไอ้เวลามันปฏิสนธิขึ้นของอวิชชาน่ะที่ในที่ว่าการเกิดขึ้นของตัวตนสัตว์บุคคลจุดเกิดอ่ะ
เออ
แล้วก็เห็นเกิดและเห็นดับตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ ไม่งั้นมึงก็ หลงอยู่ในนั้นแหละเพราะว่าพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรลักษณ์ใช่ไหมถ้าเราเห็นการเกิดอ่ะเห็นการเกิดอยู่ตลอดเวลาที่ไม่ให้ประมาทใช่ไหมจนมันเป็นวสีจนคนที่เดินตามพุทธเจ้าจึงเห็นแบบนี้เป็นวสีอ่ะเขาเรียกว่า อาสวัคยญาณไงเพราะมันเห็นจนอย่างนี้แล้วมันก็เป็นวิมุตติ วิมุตติญาณก็คือหลุดพ้นไม่เข้าไปเกิดอีกแล้ว คือมึงไม่ต้องไปพูดเรื่องนิพพาน
เออ
คือบทจบขบวนการเกิดแล้วมึงไม่หลงก็ไปเกิดอีกแล้วเนี่ยในอาสวะน่ะเป็นตัวเป็นตนอีกแล้วน่ะ สืบต่อเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขาน่ะมึงเห็นแจ้งตรงนั้นน่ะ ก็นี่ไงแล้วมันจะไม่มีพระอรหันต์มีอะไรมันก็แค่สมมุติไว้เฉยๆใช่ไหม มันไม่ได้เป็นอย่างที่มึงไปจำมาว่าเป็นพระอรหันต์เป็นนู่นเป็นนี่ แล้วคนมันไม่เห็นการเกิดผมบอกเลยไอ้ที่ว่าโอ้มันคิดมันเกิดมันดับเนี่ยมันปรุงเอามันคิดเอา ไอ้การเห็นจริงๆมันยังไม่เกิดขึ้น เนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ดวงตาเห็นธรรมตรงนี้ใช่ไหมล่ะพายะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมตรงนี้แต่ตอนแรกมันแค่แบบเซนอะปึ้งไปเฉย
คือไอ้พวกที่เอาไปก๊อปปี้อ่ะไม่ได้เหี้ยหรอก
ๆที่เอาคำพูดของผมไม่พูดอ่ะ
เอาจาน เอาจานก๊อปปี้ไปอ่ะปัญญาอ่อน
นั่นแหละ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
คือมันเกิดอยู่ตลอดมันเป็นองค์ความรู้แล้วอ่ะตรงนี้มันไม่ได้รู้อะไรใช่ไหมมันเห็นแจ้งปัญญามันคมมันแทงปึ้งเลย แล้วที่มันไม่ได้หมดตัวความเป็นตัวตนไงตรงนั้นน่ะ นั่นแหละแล้วทีนี้พอมันแทงแล้วมันก็ค่อยๆเดินไปต่อมันไม่ใช่ว่าแค่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันถึงพัฒนาไปเรื่อยๆไงที่พระเจ้าบอกว่าอย่าประมาทน่ะ
อืม
พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมจนถึงพร้อมน่ะขณะพระองค์จะดับขันธ์พระองค์ยังพูดเลยใช่ไหมล่ะ ตอนแรกพระองค์ก็บอกมาเสือภิกษุทั้งหลายตามเรามาเราจะพาพวกเธอไปถึงที่สุดแห่งธรรม นี่ไงตามพระเจ้าอยู่ตลอดพระเจ้าก็ชี้แต่จุดเนี้ยชี้อยู่จุดเดียวเนี่ย แล้วมันไม่ได้ชี้ง่ายๆถ้าพุทธเจ้าไม่เห็นใครจะไปก๊อปปี้ผมมันก็ยากอีกมันไม่ได้ในตรงนี้มันได้แค่สัญญาไปไง
เออมันก๊อปปี้เรา
เพราะว่าผมตรัสรู้ในวงจรตรงนี้ผมค่อยๆต้อนคนเข้ามาไง ต้อนตัวเนี้ย เพื่อจะให้เห็นการเกิดของมันเพื่อจะดึงเอาญาณตัวนี้ขึ้นมาญาณพุทธะเนี่ยญาณตัวนี้เจตนาไม่ได้ปฏิบัติเอาไม่ได้มันจะเป็นฌานหมดเลย
อืม
มันจะอยู่ภายใต้อวิชชาเจตนาไม่ได้รักษาไม่ได้มันจะต้องเกิดขึ้นเองเห็นเองพอเหมาะพอเจาะอย่างนั้นผมจะบอกพวกลุงพวกใครๆก็ตามอาจารย์ถ้ายังไม่ทันไม่เป็นไร ก็ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ
อืม
พอไปเรื่อยๆจนมันค่อยๆตั้งมั่นใช่ไหมอย่าให้มันสืบต่อนาน
ใช่
เพราะพวกนี้สืบต่อมามันจะเป็นความรู้สืบต่อนานมันจะเป็นความรู้มันจะสงสัยของมันอยู่งั้นน่ะ มันจะถาม
กำลังมันจะกลับไปทางนั้นอีกอะมันต้องแบบค่อยๆกลับมา
เพราะว่าเมื่อไหร่มันสืบแล้วมันเป็นการมีตัวตนแล้วใช่ไหมล่ะในขณะนั้นน่ะก่อนที่มันจะมีตัวตนเราไม่เห็นไงไม่เห็นการปฏิสนธิเห็นการเกิดขึ้นน่ะ เนี่ยที่ชาติแรกก็อยู่ตรงนั้นแหละมึงจะเป็นอะไรมึงก็ปรุงไปต่อใช่ไหม กี่ชาติมึงก็ปรุงไปต่อถ้ามึงหลงไปแล้วอ่ะ ที่บอกว่าที่มึงเกิดมามันเกิดมามันเกิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราขอมันเกิดตรงนี้
มันไม่ใช่
อวิชชามันไม่ได้มีตัวตนไง
เออมันไม่ใช่เกิดมาเป็นคนเป็นสัตว์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไอ้ตรงนี้อะตรงนี้ก่อนตรงนี้ให้รอดก่อน
คนมันถึงหลงกันที่หมายไปป่วงไง ถึงคิดว่าตัวเองรู้ทำเข้าใจออกสอนคนนู้นคนนี้มึงสอนไม่ได้ไอ้บ้า
เออ
คนที่จะชี้ได้คือคนผู้เขาที่ตรัสรู้วงจรตรงนี้เขาจะเห็นแจ้งทั้งหมด ก่อนที่มันจะเกิดแล้วมันเกิดด้วย มันจะต้องเห็นแล้วการที่จะช่วยคนให้ถึงตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมล่ะ
ใช่
ค่อยๆล่อตะล่อมมาหาวิธีเพราะว่าผมรู้รอบของอวิชชาหมดแล้วไงเพราะตัวนี้มันจะบังไว้ตลอดอวิชชาเนี่ย เพราะอวิชชาจึงมีสังขาราใช่ไหมจึงมีสังขาร
เออ
แล้วคนทุกวันนี้เอาสังขารไปสอนกัน คิดว่าสอนกันแล้วก็
ก็สังขาร
วิญญาณก็ไปรับรู้กับมโนวิญญาณก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออก็ตอบไปเลย
แล้วก็หลงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นวิชา ก็มันก็ปรุงอยู่นะปรุงมึงก็ปรุงกูก็ปรุง
ใช่ กูก็ปรุงให้มึงรู้มึงก็รู้ถ้าเข้าใจตามกูอย่างเงี้ย มันก็มีตัวตนเข้าใจเพราะมันอยู่ภายใต้วิชาไง ถ้าทำลายวิชาตรงนี้ไม่ได้ยังไงก็ ยึดมั่นถือมั่นในสังขารสัญญา สังขารวิญญาณนามรูปอยู่ดี
เออใช่มันก็ต้องสืบ
คุณไปได้แค่นั้นน่ะคุณทำลายม่านวิชาตรงนี้ไม่ได้
ใจจะกระทบแรงเดี๋ยว
คือ
ไม่ผมรู้
ไม่คือคนพวกเนี้ยมันสอน แต่มันเสือกไม่รู้เองนะมันไม่แบบมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะก็อวิชชามีสังขารมีวิญญาณแต่อะไรอ่ะ
มันรู้แบบความคิดไง
ไม่ก็ใช่ไงแต่มันไม่เอะใจเลยว่าก็ไอสัตว์ก็มึงโดนอวิชชาครอบมึงถึงเป็นแบบนี้ไงแล้วทำไมมึงไม่รู้จักแบบตัวเนี้ยมันเป็นยังไงมึงไม่สังเกตตัวเอง
เพราะผมฟังมาทุกคนเนี่ยเอาแต่สังขารมาสอนกันใช่ไหม
เออ
ความจำความคิดไม่มีใครชี้ให้เห็นเลย คือคนพวกนั้นมันยังไม่มัน คือมีแต่นั่งสอนกันอย่างนั้นมีแต่คนอยากสอนน่ะ นึกออกไหมเพราะมันอยู่ภายใต้อวิชชาหมดเลยเป็นสังขาร แล้วอวิชชาเนี่ยเขาเรียกว่าอัตตะในสัญญาเนี่ยอวิชชาครอบอยู่ใช่ไหมมันก็เลยรู้เยอะเขาเรียกว่าตัวตนในสัญญารู้เท่าทันแค่สังขาร
อืม
มันยังไม่เห็นจุดกำเนิดของตรงนี้ขึ้นมาเลย แม้กระทั่งสัญญามันจะมีอวิชชาบังไว้อยู่ตลอด นะฮะ ตรงนี้แหละที่มันปฏิสนธิกันเร็วมาก
ถึงบอกไงพวก
เราแค่ นะ
มาถึงบอกไงพวกพอพวกหนึ่งจะเอาแต่สติปัฏฐานมันก็เอาแต่สติปัฏฐาน
อืม อืม
อีกพวกหนึ่งคึกฤทธิ์มันก็เอาแต่ปฏิจจสมุปบาทมึงก็เอาแต่ปฏิจจสมุปไอ้ควายมึงไม่เอามาผสมยำรวมกันวะไอ้ที่ผายโง่แต่เสือกอวดฉลาดไอ้พวกเหี้ยนี่
อืม คนถ้ามันไม่เห็นจุดนี้มันไปช่วยคนไม่ได้หรอก นึกออกไหมฮะ คือถึงเห็นมันก็พูดยากถ้ามันไม่ตรัสรู้รอบใช่ไหมล่ะเพราะว่า
เออมันต้องหมดเลยอะ
โอ้โหมันเป็นเรื่องยากไงการที่จะเห็นวงจรพวกนี้แล้วเรารู้เล่ห์เหลี่ยมจะดึงคนเข้ามายังไงให้เขาเกิดการเห็นขึ้นมาอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องยากไงมันเป็นของพุทธะอย่างเดียวไง ผู้ที่เห็นวงจรทั้งหมดอ่ะตรัสรู้ธรรมตรงนี้ด้วยมันไม่ใช่องค์ความรู้แบบความจำไง มันเป็นการ เห็นวงจรของมันแล้วก็จบไปแล้วก็มาเล่าชี้ให้คนเห็นน่ะ
เออ
มันเลยเป็นเรื่องยากไง
คือไอ้พวกเนี้ยต้องด่ามันไอ้พวกที่ก๊อปปี้แล้วแบบไม่รู้ห่าเหวอะไรเนี่ยคือแม่งลากคนไปมั่วซั่วด่าแม่งไปเลยไม่ว่า
อวิชชาไง
พระหรือว่าฆราวาสส้นตีนพวกเนี้ยยาอ่อน
พาคนไปกระทำนู่นกระทำนี่ไปดูจิตว่างๆมันจะเห็นการเกิดได้ไงวะ
แม่งงี่เง่าอ่ะ
ก็สอนให้ไปรู้เนี่ยมันคิดมันปรุงมันแต่งมึงเกิดอยู่ตลอดอย่างในความรู้อ่ะ
เออ
มีเราอยู่ตลอดอ่ะแล้วมันจะทำลายวิชาได้ไงไอ้พวกไปฟังก็ความจำไปจำแล้วก็มาปรุงแต่งรู้ตามใช่ไหมก็เป็นสังขารนะ สัญญาสังขารวิญญาณเกิดการรับรู้ก็เกิดองค์ธรรมก็เป็นมานะไง มานะทิฏฐิอัตตาตัวตนไงฟุ้งซ่านกับองค์ความรู้ไงมันจะออกจากวิชาได้ไงอ่ะ มันก็รู้ไปหมดอ่ะจริงๆมันไม่รู้อะไรถ้ามันเห็นการเกิดแล้วแต่มัน
ถึงบอกว่าอวดอุตริอะคืออันนี้ เอาจริงๆคือถ้าเขาก็อุตส่าห์ดักไว้นะเพราะไม่งั้นความเป็นภิกษุของมึงเนี่ยมึงไม่รู้เฮียแล้วมึงไปบอกเขามึงไม่ได้แจ้งในตัวเองด้วยซ้ำ แล้ว
แล้วทีนี้พอไปสุญญตาไปเอาแล้วไตรลักษณ์ไปไหนอ่ะ
อืม
แสดงว่าคุณคิดว่ามันมีสิ่งนั้นจริงๆ
เออ
ถูกไหมคุณเชื่อไปแล้วนะคุณไม่พูดอยู่ภายใต้อวิชชาหมดเลย คุณบอกว่าเนี่ยจิตเดิมแท้หรือจิตว่างใช่ไหม พวกนี้เป็นสมมติบัญญัติใช่ไหมเอานั่นเนี่ยคุณเกิดความเชื่อไปแล้วพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยเกิดระดับเกิดระดับของมันอยู่ตลอด แต่การเกิดระดับอย่างเงี้ยทุกครั้งพอเราสัตว์โลกมันยังมืดบอดอยู่มันยังมีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาในนั้นเพราะอวิชชาบังไว้อยู่ใช่ไหม
เออ
มันยังทำลายม่านอวิชชาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเชื่อสิ่งไหนไม่ได้เลย แล้วมนุษย์อ่ะมันเป็นไปไม่ได้ไง
ใช่
มันต้องแจ้งก่อนไงมันถึงจะวางความเชื่อทั้งหมดได้ไง มันถึงจะออกจากความเชื่อและแค่อาศัยใช้สัญญาสังขารวิญญาณนามรูปตามธรรมชาติของมันไม่ได้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขาแล้วตรงนี้ต่างหาก
อืม
แล้วมันจะไป ทำยังไงกับมันนะ เพราะจุดที่มันเกิดปฏิสนธิเนี่ย
<laughs>
มันเร็วมากไง นึกออกไหมไม่มีใครรู้อ่ะพ่อแม่ก็ไม่รู้ด้วยว่ากูปี้ครั้งนี้แล้วมึงจะเกิดลูก
รู้ได้ไง
เห็นไหมแล้วอสุจิมีเป็นล้านๆตัววิ่งเข้าไปอ่ะ มีมันก็ไม่รู้ตัวไหนว่าแล้วมันก็แค่ระบบวิทยาศาสตร์อธิบายว่ามันวิ่งมาเนี่ยแล้วตัวไหนจะไปแล้วตัวอสุจิมันก็กล่องเป็นกล้องจุลทรรศน์มันไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย
เออ มันก็ระบุไม่ได้หรอก
เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องอจินไตยใช่ไหมล่ะ
เออ
มันถึงแบบการเกิดขึ้นของมนุษย์เราเนี่ย กว่าจะวงครบรอบใช่ไหมแม่ก็ต้องตั้งไข่ด้วยพอเหมาะพอเจาะมันถึงมีการปฏิสนธินี่คือหลักวิทยาศาสตร์แต่เรื่องของการร่างกายใช่ไหม
อืม
ของขันธ์ห้าเราเป็นมนุษย์เนี่ย ของสัตว์อย่างเงี้ยการปฏิสนธิอย่างเงี้ยแต่พวก โอปปติกะที่เรื่องของจิตเทวดาพวกนี้มันไม่ได้ปฏิสนธิแบบนี้แบบวงจรของมนุษย์มันไม่ได้มานั่งปี้กัน มันเป็นการปฏิสนธิของอวิชชาใช่ไหมล่ะที่ปุ๊บแล้วมันมีตัวตนที่เป็นความรู้สึกที่บีบคั้นเป็นเราอ่ะ
ใช่ เออ
ซึ่งมันไม่ได้อยู่กับกายอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ภายในของเราลึกๆอ่ะ ตรงนี้มันเลยดับอวิชชาแค่นั้นเองแล้วทำไมมาเกิดอ่ะก็อวิชชามันพามาไง ไม่งั้นมันจะมาเกิดเหรอ มันมีเหตุปัจจัยอยู่อ่ะใช่ไหม
แล้ว มาเกิดนี่ไม่ใช่ว่าจะเกิดเป็นคนอย่างเดียวนะ
ใช่
มันก็กลายเป็นหมาเป็น
เป็นสารพัดอ่ะ
อะไรเลอะเทอะไปหมด
แต่ไม่ได้ไปเป็นเทวดาเป็นอะไรหรอกนะ
เออ
ไอ้นั่นมันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์แค่นั้นเอง แต่ไอ้เทวดาเปรตที่แสมันอยู่ในร่างมนุษย์ไง <laughs> ร่างมนุษย์และสัตว์แต่สัตว์มันไม่รู้ว่ามันไม่มีภาษาใช้ไงภาษามันก็เลยไม่รู้ว่าอาการแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่มนุษย์มันรู้ไงเพราะมันมีภาษาใช้ มันมีระบบความคิด วิเคราะห์เป็นน่ะมนุษย์อ่ะ
เออว่าลุงบอก ครับลิงดำมาลิงดำเนี่ยเขามีวิมานอยู่บนนู้นนะเออปล่อยแม่ง
ก็คนสร้างอุปทานไว้ตรงไหนมันก็เชื่อตรงนั้นน่ะมันก็ไปเกิดตรงนั้นแหละตามที่มันเชื่อนั่นแหละเพราะมันเป็นความเชื่อแล้วไง พุทธเจ้าถึงบอกว่ามันไม่มีมันเป็นการไม่เห็นตรงนั้นน่ะมึงจะไปออกจากอวิชชามันฉลาด ผมถึงบอกว่าเนี่ยผมทำลายกระบวนการอวิชชาทั้งหมดเลยขี้ถึงดึงคนมาให้เห็นการเกิดขึ้น แล้วการเห็นชนิดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายไง เห็นครั้งสองครั้งมันก็ยังไม่แจ้งใช่ไหม เพราะว่า มันไม่ได้ไปง่ายๆไง มันต้องเห็นตลอดจนมันรันของมันเองจนมันรู้จักเห็นเป็น แล้วเกิดความสว่างตรงนั้นนะมันจะโยนยวกออกไปทีละขณะถ้าใครปัญญาดีมันก็ปุ๊บออกไปทีเดียวใช่ไหมล่ะปัญญาไม่ดีค่อยๆแงะค่อยๆแทรกไปอย่าให้มันสืบต่อนานไง
อืม แต่ผมชอบนะพวกเนี้ยเหมือนกับแบบคนที่แม่งหลงไอ้เหี้ยมึงกลับมาฝั่งนี้ได้ไงวะคือแม่งแบบเหี้ยแม่งเก่งอ่ะนึกออกไหม
ที่มันหลงไปแล้วใช่ไหม
มันเหมือนคนที่แบบไอ้นู่นทำนี้แบบพอได้ยินไอ้เหี้ยเนี้ยมันอะไรตรงเนี้ยนิดนึงอ่ะที่แม่งแบบ
ขนาดคุณเนี่ยคุณหยัดเนี่ย แกก็ไม่เอาผมเนี่ยก็หลงไปตั้งนานนะตั้งเป็นปี2 ปีที่แกมาเปิดแกก็กลับมาได้
เออ
ยังมั่นใจในของอาจารย์แต่ว่าแกก็ไม่ได้ไปฟังที่อื่นมันก็ไม่ใช่ไงแกก็ไม่ได้ไปฟังมากไงแกก็ยังนั่นเนี่ยทำอาจารย์อยู่
เออ
สุดท้ายแกก็ยอมมาแกก็ยังกลับมาอีกอ่ะ
แล้วแต่พวกเนี้ยแม่งแบบเจ๋งดีอ่ะชอบ
ก็มาเพื่อจบไม่ได้มาเพื่อจำ คนที่เห็นตามผมเท่านั้นเองแล้วตรงเนี้ยผมชี้เท่านั้นมันเห็นยากไงมันต้องมีมันไม่ใช่ว่าชี้ปึ้งแล้วจะเห็นเลยนะ มันต้องมีโอ้โหเหนื่อยก็อย่างที่ผมคุยใช่ไหมล่ะกว่าจะตะล่อมตะล่อมมาบางทีเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง พอมันยึดแล้วอย่างลุงเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานเนี่ยพอมันเป็นก้อนแล้วเนี่ยมันเอาออกได้ไหมล่ะผมพูดไปยังไงมันก็ไม่ยอมออกไง
ยิ่งจะเอาออกยิ่งกลับให้
ผมก็ต้องปล่อยไปก่อน ไม่งั้นผมสู้กำลังมันไม่ไหวไงไอ้ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องง่ายๆไงคนที่จะไปเห็นการปฏิสนธิตรงนั้นน่ะ แล้วมีทำลายกระบวนการในวิชาแล้วตรัสรู้ธรรมตรงนั้นแล้วมาช่วยเหลือคนให้คนเห็นน่ะมันเลยเป็นเรื่องยากไง ผมจะนั่งคุยเมื่อเช้าผมก็นั่งคุยตั้ง 4-5 ชั่วโมงไม่เห็นเลยมีใครกล้ามานั่งคุยเหมือนผมบ้าง ชั่วโมงนึงมันได้โอ้โหต้องมีพิธีรีตองเยอะแยะมากมายนั่น อาจารย์ใหญ่ทั้งหลายอ่ะแต่อาจารย์วิทย์ไม่ได้สน นั่งคุยกันเหมือนนั่งคุยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่สำรวมเนี่ยหน้าใส่อะไรมาเนี่ยไม่เคารพอาจารย์
นี่ก็ไม่สำรวมเสื้อก็ไม่ใส่
เนี่ยเห็นไข่ปิ้นออกมาเลยเนี่ย
ใครพี่
เห็นได้ไงตรงนี้มันติด
เอาเลย <laughs> เห็นไหมล่ะ อาจารย์วิทย์ไม่มีรูปแบบข้างนอกสอนเรื่องข้างในอย่างเดียว มันก็เป็นเรื่องแบบเนี้ยคนแม่งหลงกันอยู่นั่นแหละหลงความรู้ความจำคิดวิเคราะห์รู้นั่นแหละภายใต้วิชาหมดเลย ตรงนี้มันไม่มีอะไรสอนกัน พูดไปก็พูดไปอย่างนั้นอ่ะไอ้เรื่องสอนกันมันเป็นเรื่องของโลก นึกออกไหมฮะ
ครับ
ก็สอนใครจะคิดได้ไม่คิดได้ก็อยู่เรื่องของโลกไง ถูกไหมมันจะไปบังคับให้เขาเป็นคนดีได้เหรอ ถ้าใจเขาไม่เปิดเองอ่ะไอ้ตรงนั้นมันสอนกันให้แค่จำแค่คิดวิเคราะห์เฉยๆ
ใช่อันนั้นมันคือเอาไปใช้แบบไม่ให้มึงทำอะไรผิดแล้วมึงไปติดคุกติดตาราง
มึงจะได้อยู่สบายๆ
อยู่แบบง่าย
แบบว่าไม่มีศัตรู มึงไม่ต้องไปปล้นไปจี้ไปลักเล็กขโมยน้อยเขามึงก็จะได้ทำมาหากินน่ะอยู่กับของมึง
ชีวิตทางโลก
แต่ไอ้เรื่องตัวธรรมจริงๆน่ะชี้เห็นน่ะมันสอนกันไม่ได้ ก็เหมือนใน ที่ไอ้ อัสสชิใช่ไหมชี้ให้สารีบุตรใช่ไหม
ๆเออ
อาสารีบุตรก็ไปปึ้งไปปิ้งตรงนั้นใช่ไหมแต่มันต้องเดินต่ออีกไงองคุลิมานก็เดินต่อไม่ได้ว่าหยุดแล้วมันสำเร็จเลยไง
ใช่
นึกออกไหม มันต้องเดินต่อ เพราะมันยังมีขันอยู่ไงก็ฟังตามพระพุทธเจ้าองคุลิมานอาจจะสำนึกผิดไง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอเธอแล้วทำไมเธอไปฆ่าคนเพราะว่าเธอคิดเธอเชื่ออะไรมันสำนึกได้ไงสำนึกได้มันก็หยุดกราบพระพุทธเจ้าไงวางดาบลงก็ออกบวชตามพระเจ้าพระเจ้าก็อธิบายไปเรื่อยๆใช่ไหม
เออ มันต้องมีอะไรไปอีกหน่อยนึงอ่ะ
เมื่อมันเปิดใจแล้วอ่ะพระเจ้าก็ชี้เห็นชี้เห็นชี้เห็นจนเห็นการปฏิสนธิในการเกิดการดับเนี่ย
ใช่
เห็นจนมันทันหมดอ่ะ จนมันเห็นรอบตรงเนี้ยมันก็นี่ไง พอเห็นเป็นปัจจตังแล้วใช่ไหมล่ะ
จริงๆมันเป็นเหตุเป็นผลด้วยก็อย่างตอนองคุลิมาลบวชเสร็จปุ๊บไปบิณฑบาตเนี่ยชาวบ้านเขาเอาไม้ตีเอาข้าวร้อนๆสาด
สว่างแล้วอ่ะ อืม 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 ใช่
ก็ทนไปทนไปแหละเพราะมันต้องทนพอมันเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมคือพอคนเขาแบบเริ่มโอเคแล้ว
เออ เออ เพราะองคุลิมานก็หาตรงนี้อยู่ไง
เออมันก็โอเคอยู่อ่ะ
เออ
มันก็เขาก็เลยแบบเออเลิกกันแหละ
ก็เลยไม่ทำแบบเดิมไงก็ช่างมันก็ชดใช้กรรมไปเราเคยทำสร้างมันก็มีความคิดที่ถูกต้องใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
เราเคยสร้างไม่ดีกับเขาเขาก็ต้องเกลียดชังเราเป็นธรรมดา
เขาก็ พอเขาพิสูจน์ตัวเองเขาได้เขาก็โอเคกัน
เออ เพราะมึงฆ่าคนมาญาติพี่น้องเขามาเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะวันหนึ่งมึงเปิดใจแล้วมึงยอมรับตรงนั้นไม่ได้มึงก็ข้ามไม่ได้ไง
ใช่ มันจะหายแค้นยังไงล่ะ
เออ นั่นแหละมันก็กลายเป็นการ แค้นกันไปแค้นกันมาอีกพุทธเจ้าก็เลยไปโปรดไงเธอจะทำองคุลิมานตายเปล่าเธอจะได้อะไรอ่ะในเมื่อทุกอย่างมันผ่านมาแล้วอ่ะ
อืม เอาจริงๆคือพระพุทธเจ้าแม่งกูก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยเกินไปแม่งกูไปบอกแม่งนี่หามเลิกกันเถอะ
ก็ต้องให้อภัย เออ เออ
ไม่ใช่แบบแม่งไปเห็นบ้าอะไรหรอก
เออไม่ใช่แบบว่าใช้พลังฤทธิ์อะไรใช่ไหม เออ
เลอะเทอะโถ ก็เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็ต้องมองการออกไงเขาก็
ใช่ แล้วคนก็เชื่อในหลักธรรมของพระเจ้าแล้วพระองค์ไปขอร้องไปพูดดีๆนี่มีเหตุมีผล
เออ มึงจะเอาปาฏิหาริย์อะไรมาใส่เลอะเทอะไปหมด
นั่นแหละพระเจ้าไม่เคยเอาปาฏิหาริย์มีแต่เอาเรื่องเหตุผล มาคุย เพราะคนมันถึงยอมรับในพระพุทธองค์ไง คนมาคุยกับผมเนี่ยมันก็หนีจากเหตุผลผมไม่ได้ใช่ไหมพอมันได้มานั่งคุยกันอ่ะแต่ในคลิปมันไม่รู้ไง
เอาในคลิปอาจารย์เล่นมาขนาดนั้นแม่งก็เหี้ยกูก็
ในคลิป เพราะมันยังไม่เคยมาคุยกับผมไงมันก็เลยมันก็คิดว่าเหตุผลของมันจะต้องไม่ด่าดินู่นนี่นั่น มันไม่ได้เห็นว่าเวลาสนทนากับผมจริงๆเนี่ยผมเอาแต่เรื่องเหตุผลหนีหลักของผมไม่ได้เลยหนีเหตุผลผมไม่ได้เลย
ครับ
คุณจะไปทางไหนคุณจะดิ้นไปทางไหนคุณจะเอาอัตตาตัวเองแถไปทางไหน ผมก็บอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ย นะไม่เห็นไหมล่ะมันก็จบที่ตัว ต้อนเข้าไปหามุมอ่ะ
มันก็ยอมรับในตัวเอง
มันหนีไม่ออกไง
ครับ
คนที่มันไม่เคยมาคุยกับผมน่ะมันก็อ้างมันก็หนีผมไปเรื่อยๆ
มันก็คิดไปเองแหละ
ถ้าคนมาสนทนากับผมมันจะหนีผมออกได้ไงก็ผมเห็นรอบอวิชชาอยู่อ่ะ เอาคุณจะไปทางไหนล่ะคุณจะเอาตรงนั้นยกสมมุติมาผมก็อธิบายไปตรงนั้นน่ะ ผมไม่ต้องไปยัดความเชื่อให้คุณใช่ไหมล่ะ
อืม
ผมก็พูดไปตามเหตุผลล่ะคุณเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณจะปฏิเสธยังไง พอคุณจะปฏิเสธปั๊บผมก็รู้อยู่แล้วว่าตัวอวิชชามันจะดิ้นอ่ะหนีใช่ไหมผมก็ตบประกบมันไว้อีกอ่ะต้อนมันเข้าไปให้มันเห็นตัวเองอ่ะ
อืม
มันก็รู้ของมันเองเลยอ่ะทีเนี้ยมันจะเริ่ม ปฏิเสธไม่ได้เลยอาจารย์พูดมาใช่หมดเลย นะมันไม่ใช่การที่ไปเชื่อไง แต่มันยอมรับโดยสดุดีมีหลักฐานน่ะนึกออกไหม
มีเหตุ
โจรเนี่ยโจรเนี่ย พอไม่มีโอ้ยไม่ได้ไปจี้ไปปล้นพอเขากล้องวงจรปิดใครเนี่ยมึงอธิบายก็หน้ามึงเต็มๆเนี่ย มันก็ดิ้นไม่หลุดไงยอมจำนนไง มันบอกว่ามึงไม่ได้ฟันเขาอ่ะถูกไหมก็ไม่มีใครเห็นแต่พอเขาหลักฐานกล้องวงจรปิดมึงใช่มึงไหมเนี่ยฟันอยู่เนี่ย อ้าวดิ้นไม่หลุดใช่ไหมล่ะจำนนต่อหลักฐานก็แค่นั้นเอง
ก็จะไอ้พวกจะแถ เออ
แถก็แถไม่ได้ไง คุณจะแถไปยังไงอ่ะนอกจากคุณจะเอ้ยไม่เอาแล้วไม่คุยอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
นั่นคุณใช้อารมณ์แล้วคุณก็ไปของคุณแล้ว คุณไม่สนทนาต่อแล้ว
เรื่อง
เพราะว่าคุณดิ้นไม่หลุดแล้วคุณทิฏฐิมานะแรงไง
อืม
คุณไม่ยอมรับตรงนั้นอ่ะ นึกออกไหมฮะก็แค่นั้นเอง มันเรื่องโอ้ย ผมต้องบอกว่าไอ้วิชาเนี่ยมันเหนียวรั้นพวกนั้นน่ะพวกนักสอนธรรมะทั้งหลายนะจะไม่ทำลายอวิชชาอะไรไม่ได้เลยคนที่ทำลายได้เขาก็ อยู่นิ่งๆเงียบๆไปเพราะเขาไม่สามารถที่จะไปสอนอะไรใคร นะฮะมันชี้ให้เขามันไม่สามารถตรัสรู้มันก็ชี้ยากไง
มันชี้ไม่ได้มันชี้ไม่ได้เพราะปรุงแต่งแล้วก็ปรุงแต่งเอาเองอีก
คือมันหลุดออกจากนั้นมันไม่ได้เห็นระบบจริงๆอ่ะถึงเห็นมันก็ยากไง ผมยังใช้เวลาช่วยคนแต่ละคนเนี่ยบางทีคุยกัน 4-5 ชั่วโมงเงี้ยทั้งวันอย่างเงี้ย ใครมันจะมันทำได้เหมือนผมวะผมถามหน่อยดิ พวกนั้นมาคุยแน่ๆเนี่ยเอานั่งทำสมาธิกันไปฝึกเอาสติ แล้วก็ทำเป็นคลิปเสียงให้เล่าเหมือนผมเนี่ยผมก็คุยมันก็ฟังไปสิแต่เวลาผมช่วยคนนี่อีกแบบนึงไง ผมต้อนผมไล่ย้อนกลับมาย้อนกลับมาเพื่อตะล่อมตัวผัสสะเข้ามาไงให้เกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิที่เพื่อจะได้เกิดญาณพุทธะขึ้นมาชี้ให้เห็น ต้องตะล่อมมันมาก่อนเพราะว่าจิตมันเร็วเหมือนลิงนะ มันไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ มันปรุงอยู่ตลอดเวลา
ไปคุยไปอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเอานั่งโม้กันเล่นขำๆสบายๆไม่เหนื่อยหรอก
ใช่
ไปแต่
แต่เวลาช่วยใช่ไหมล่ะโอ้มันต้องแต่เวลาเราคุยกันอย่างนี้มันสบายๆไง
โอ้
เพราะว่าผมคุยอย่างเดียวไงแต่เวลาผมช่วยเอาละผมต้องค่อยๆตะล่อมมาวิชาผมก็ มันตุกมันผมเหนื่อยตรงเนี้ย ใช้พลังตรงเนี้ย นะฮะ
ผมเข้าใจครับ
ก็ดีแล้วก็ที่ผมบอกไงเวลาผมช่วยคนอ่ะ เห็นผมนั่งคุยอย่างเงี้ยผมใช้พลังนะเพื่อจะตะล่อมตัว อวิชชาตัวนั้นนะเพราะว่าผมรู้ระบบมันไงผมเห็นว่าอวิชชาเนี่ยมันดุ้งไปเรื่อย มันไปเรื่อยมันเร็วไง
เคยลอง ลองเดี๋ยวไปไปกว่าเล่นทำไมวะ ผมบอกแล้วผม
มันเหนื่อยนะ
ผมมาเรื่องเล่นไปหมดแล้ว
แต่ผมมามันต้องทำไงมันเป็นหน้าที่ของผมอะที่ผมต้องทำ บางคนจะคุยดีๆแม่งดุ้งไปนู่นแล้วอย่างเงี้ยเราแม่งขี้เกียจคุยแล้ว คือกูก็ตะล่อมมึงดีๆเนี่ยมึงปึ้งไปนู่นแล้ว
ห้ามบ่อย
บางทีก็โอ้ยเข้าใจโอ้ยรวยอย่างเงี้ยไม่ใช่อีกกูก็ต้องงัดไม่ใช่อีกก็ต้อนอีกอ่ะ เพื่อจะให้เกิดการเห็นขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แล้วไอ้การ เห็นมันบางทีมันสืบต่อเร็วจนเห็นไม่ทันอ่ะบางทีเห็นแล้วเนี่ยก็ตัวใหม่สืบต่ออีกอ่ะ เห็นดอกแรกแต่ดอกสองไม่เห็นอ่ะ ดอกสองเห็นดอกสามไม่เห็นอีกอ่ะมันคอยจะตะปบตะปบตะปบอย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ย ผมถึงบอกโอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย
เหมือนกำลังของคนกำลังของอาจารย์ต้องแม่งแบบ พอมันมากแม่งก็มากกว่ามันแม่งเอามันอัดเข้ามา
อย่างนั้นผมจะคุยได้ไป 3-4-5 ชั่วโมงเหรอ 6-7 ชั่วโมงเหรอ มีครั้งหนึ่งอยู่เรือนเทพใช่ไหมผมคุยอย่างเงี้ย
7-8 ชั่วโมง
จนอาจารย์โอ้อาจารย์ไม่พักเลยไม่กินไม่พูดได้ยังไงขนาดเนี้ย นั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็เปรียบเทียบผมกับไอ้ท่านไปดูเลยในคลิปในอะไรพวกนั้นน่ะ อย่างเกมมันก็2 ชั่วโมงน่ะนั่งสบายก็พูดเรื่อยเปื่อยของมันไปอ่ะ
ๆเราจะต้องรวมคนเยอะๆแล้วค่อยคุย
ผมเนี่ยนั่งช่วยแต่ละเคสเนี่ยบางทีคนนี้ตอบสนองผมก็ไล่จี้เลยอย่างเงี้ยพอจะไล่จี้คนนี้เหนื่อยแล้วแม่งกลับมาไล่จี้ตัวนี้พอพักฟื้นหน่อยนึงก็ไล่จี้คนนี้ ผมต้องจี้เข้าไปไงตะล่อมมันก่อนไง แล้วก็ค่อยให้มันผ่อนคลายได้ให้มันเห็นไง มันถึงเป็นบท ตอนผมดึงไอ้นัทเหมือนกันจี้เข้าไปใช่ไหม
เออเออ
ไอ้หานั้นมันก็จะเอาสัญญามา
อืม
นั่นกับผมอ่ะเพราะสัญญามันเยอะ
อืม
พอผมจี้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 เข้าไปจนอวิชชามันหยุดมันนิ่งเงียบไปจนมันเริ่ม ปัญญามันเริ่มแทงขึ้นอ่ะเกิดความเห็นเนี่ย เกิดการแทงอ่ะตอนแรกมันยังไม่เห็นหรอกเพราะตอนแรกมันยังไม่เห็นเหมือนมันหลุดออกจากตรงนั้นก่อน ที่ว่าเอ้าเราหลงหมดเลยนี่หว่า คือมันยังไม่เห็นกระบวนการใช่ไหม
ใช่
พอว่าตอนนั้นมันพอมันเห็นว่าไม่มีอะไรมันเหมือนแบบมันเห็นตรงนี้แล้วมันเหมือนแบบน้ำตามันไหลมันเข้าใจมันหลุดออกจากสภาวะนั้นอ่ะมันก็ยังบอกว่ามันพร้อมจะเข้าป่าได้เลยนะอาจารย์ตอนนั้นอ่ะ
คายหมด ก็ชิบหายแล้วนั่นเขาเออ
มันยังไม่เป็นมรรคใช่ไหมล่ะแต่หลังจากนั้นมันมาฟังผมไปเรื่อยๆโอ้มันพูดได้เก่งกว่าพูดกับอาจารย์ต้อยๆต้อยๆขนาดมันหลุดออกมาแล้วนะ
เออ
สัญญาอาจารย์เนี่ยที่จำได้
เออ
แล้วสัญญาตัวอื่นด้วยใช่ไหมล่ะแต่หลังจากนั้นมันก็เพราะว่ามันปลอดภัยแล้วไงไอ้นัทอ่ะมันตามผมอยู่ตลอดอ่ะทีนี้มันก็เห็นโอ้ตอนนี้มันกลับมาเป็นคนปกติไง เพราะตอนที่มันหลุดออกไปจริงๆเนี่ยบางคนอ่ะเหมือนในวิทยาจะออกบวชใช่ไหม
อืม
ตอนแรกอ่ะ
ที่มัน
แต่พอไปเป็นมรรคใช่ไหมทุกวันนี้กลับไปหลงไปบวชอยู่
ตอน
เมืองเลยพระโพธิสุริยะอีกกลายเป็นหลงสัญญาไปอีก
มันจะอยากสอน
มันมีตัวนี้แหละมันทำลายตัณหาตัวนี้ไม่ได้
แล้ว ที่บอกตอนนั้นอาจารย์บอกว่าที่มันอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมที่มันบอกว่าแล้วจะใช้ชีวิตยังไง บ้าเหรอเมื่อไหร่ไปปวดที่อ่ะ
ก็ผมบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นึงเธอลองเนี่ยมันก็เป็นปกตินี่แหละเพราะว่ามันไปเห็นความไม่มีแล้วมันไม่รู้จะเอาอะไรไงใช่ไหม
อืม
มันก็เลยมันไม่มีอะไรสำคัญอ่ะ ที่มันร้องไห้มาใช่ไหมแต่มันยังไม่เป็นมรรคไง
แล้วอยากจะสอนเขาอีก
แล้วเสือก
แล้วไม่เห็นอะไร
อวิชชามันคลายออกแล้ว
เออ
แต่มันไปดับตัณหาอุปทานแล้วก็จิตมโนวิญญาณไม่ได้ไงมันก็สืบต่อขึ้นมาได้พอมันมีตัวอยากตัวตัณหาอยู่อวิชชามันก็กลับมาครอบไง
ก็กำเริบนั่นแหละ
เหมือนเดิมก็กำเริบเหมือนเดิมไง
มรรคมันไม่ยันตัว
ถ้ามีมรรคมันก็เปิดหมดเลยใช่ไหมมันก็รื้อตัณหาออกมาอีกรื้ออุปทานออกมาอีกรื้อจิตมโนวิญญาณออกไปมันก็เหลือแต่ขันธ์ห้าเปล่าๆอ่ะเห็นแจ้งอ่ะทีเนี้ย
หรือทั้งห่วง
ตัวที่มันเข้าไปสืบต่อมันก็ไม่มีทีเนี้ยก็เดินตามอาจารย์ไปเรื่อยเห็นแจ้งตามอาจารย์ไปใช่ไหมหมดคำพูดไปไอ้ตัวอยากสอนเนี่ยหายเกลี้ยงหมดเลย
มันจะไม่ไปสอนใคร ถ้าสอนน่ะมันก็ต้องเหมือนกับมาช่วยอาจารย์
ถ้ามันจำเอาคำพูดของอาจารย์ไปสอนน่ะ ไปคิดว่าไปสอนเขาอ่ะคือมึงจำมา มึงไปพูดให้เขาเขาก็เข้าใจทางความคิดอ่ะ
เออ
เขาไม่เห็นจุดปฏิสนธิจุดการเกิดการดับอ่ะ
อืม
แล้วมีอาจารย์เท่านั้นที่จะทำให้คนตะล่อมคนเข้าไปหาจุดนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันไอการตะล่อมนี่มันเป็นเรื่องยากไง ไอคนพวกนั้นเนี่ยเห็นอยู่ว่าอย่างเงี้ยมันคิดใช่ไหมแต่มึงวิธีมึงจะตะล่อมคนเข้าไปอ่ะตะล่อมให้อวิชชามันนิ่งอ่ะตะล่อมให้ลิงอ่ะมันไม่กระโดดแต่มันเชื่อฟังมึงอ่ะก่อนอ่ะ
ใช่
มันเรื่องยากไง
ไม่แล้วจุดสุดยอดนะ
ใช่
ปล่อยลิงอ่ะแล้วตัดเชือกทิ้งด้วยดูดิมันจะไปไหน
นู่นแล้วลิงแม่งฉลาดเลยนะตะล่อมมันได้ปั๊บเนี่ยมันได้กล้วยเอากล้วยเยอะนะมันนึกว่ามันจะเที่ยงพอมันได้กล้วยมันรีบกระโดดหนีอ่ะเห็นไหมมันต้องดึงลิงกลับมาอีกอ่ะทีนี้มันฉลาดแล้วมันไม่มาเพราะมันได้ของกินแล้ว
เออ มึง
นี่ไง
หลอกกูไม่ได้แล้ว เพราะกูจำไว้แล้วกูรู้แล้ว
มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยไงผมถึงพระพุทธเจ้าทำไมท่านถึงเหนื่อยมากถึงต้องมี สารีบุตรคอยอุปถากเพราะว่าพระองค์ใช้พลังตรงนี้เยอะเวลาพระองค์ไปเทศสอนมัน
เหนื่อย
เป็นความจริงมันไปต่อสู้กับอวิชชานะนึกออกไหมฮะเพื่อทำลายอวิชชาคนทั้งโลก ที่พระองค์ไปเทศคนเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ย ทำลายมิจฉาทิฏฐิของเขาของอวิชชาน่ะเปิดม่านความหลงผิดไปก่อนใช่ไหมเปลือกไปก่อน
ใช่
กว่าจะเจาะเข้าไปหารังอวิชชาเนี่ยมันคนพวกนั้นมันต้องยอมก่อนใช่ไหมเปิดใจมาเรื่อยๆวางสิ่งความเชื่อเดิมๆวางอะไรบางอย่างที่มันยึดอยู่ขึ้นมาเพื่อจะเกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิความตั้งมั่นไงในการฟังไง
เคลียร์แบบ ถามหยาบๆไปก่อนนะอาจารย์ค่อยแบบละเอียดไทยพูด
ใช่ พระองค์ไม่ได้ใช้เยอะใช่ไหมล่ะก็ใช้ในกฎ
แค่ตรงนั้นนะ
ธรรมจักรกับปวัตนสูตรแค่นั้นเองใช้เรื่องความไม่เที่ยงแค่นั้นนะไม่ใช่ตัวใช่ตนก็พูดแต่เรื่องพวกนี้ตาเที่ยงไหมหูเที่ยงไหมจมูกเที่ยงไหมปากเที่ยงไหมแต่พวกนั้นก็เล่าไปอย่างนั้นเฉยๆแต่เวลาเอาจริงอ่ะเนี่ยเที่ยงไหม
เออ
รูปเที่ยงไหมเวทนาเที่ยงไหมสัญญาเที่ยงไหมพอคนมันรู้อย่างนี้ก็ไม่เที่ยงแล้วเธอจะไปยังไงอ่ะ
เออ
ซ่อนไปจนหมดแล้วทีนี้ชี้ให้เห็นแค่นั้นเอง และการเห็นชี้ให้เห็นเนี่ยมันเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายไง
ใช่
พูดอย่างนี้ใครก็พูดได้
เออพูดได้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่ภาษามันไม่ใช่เรื่องพวกเนี้ย
ตาเที่ยงไหม มันยังไม่ใช่
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละ ถ้าจะบอกว่าตาเที่ยงไหม ก็จบแค่นี้แล้วยังไงแต่ข้างในมันไม่หมดสงสัยใช่ไหมล่ะก็เข้าใจนะมันก็ไม่มีเที่ยงอะไรอ้าวแล้วหาอะไรอ่ะนั่นน่ะสิแต่มันรู้สึกว่ามันยังมีเราอยู่อ่ะมันยังมีอะไรเหนี่ยวรั้นอยู่อ่ะตรงนี้แหละไง ที่ผมชี้ให้ทำลายความการเหนี่ยวรั้นออกไปไงมันเลยเป็นเรื่องยากไง มันถึงมีแค่พุทธะเท่านั้นที่จะทำลายกระบวนการวงจรพวกนี้ออกไม่งั้นน่ะเสร็จมันหมดเลยอวิชชามันเก่งอยู่แล้วมันครอบทั้งหมดอยู่แล้ว <laughs> โอเคแม่งเจ๋งว่ะ